สวัสดีทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะในช่อง JERY Channel วันนี้ เราก็จะพาทุกคนมากิน จะเป็นตำเกาเหลาทะเลนะจ๊ะนี่ แล้วก็จะมีทอดไก่เหมือนเดิม คิดถึงมาก แต่ละคนเอาบอกว่ามาคลิปไหนก็คิดมาคลิปไหนก็แบบคิดถึงคิดถึงคิดฮอดอีหลีนะจ๊ะบ่ได้คิดตัว วันนี้เราก็มีแบบตำเกาเหลาทะเลอันนี้ก็จะเป็นข้าวปุ้น ขนมจีนแล้วก็ทอดไก่แล้วก็จะเป็นแบบเกาเหลาทะเลพี่น้องจะมี ปลาหมึกพวกอะไรอ่ะพวกกุ้งพวกอะไรนะแม่ ยังไม่ได้ชิมเลยนะว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเด้อเห็นปะ นี่ทุกคน60 บาท เมนูวันนี้ <laughs> อร่อย ได้ ตอนนี้ก็อยู่หอกลับมาอยู่หอแล้วก็ กับบะหม่ม ตำบักฮุงบ้านธาตุ <laughs> ไปอยู่ไสก็คือกินตำบักฮุง ทุกคน ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น เห็ดหูหนู จะไม่เห็ดหูหนูหน่อไม้ สมผักบักทั่วประมาณนี้ อันนี้จะเป็น เห็นไหมครับ ทุกคนอันนี้คือไก่ทอด เราต้องจิ้มกับน้ำปลาร้า เนี่ย อร่อย อันนี้จะเป็นข้าวปุ้น ดูน้ำแล้วมันก็จะซึมฮะนะเห็นบ่ สีข้าวปุ้นแบบว่าเวลาโดนน้ำปลาแดก สีเวลาข้าวปุ้นโดนน้ำปลาร้าทุกคน แล้ว อร่อยมากทุกคน เนี่ยมีปลาหมึกด้วย คลิปหน้า ว่าจะมาทำคลิปตอบคำถามอยู่มีน้องเม้นถามเยอะมากว่าพี่เรียนอะไรอยู่พี่เรียนอยู่ที่ไหน บางคนเขาอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปแบบบ่ได้เบิ่งทุกคลิปนะแต่เดี๋ยวจะมาทำแบบทำคลิปพูดอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิป รีวิวสาขาที่เจ้ยเรียนอยู่เนาะว่ามันคือสาขาอะไรนั่นเอง ก็มีแบบ ทุกคน10 บาท ข้าวปุ้น ถ้วยน้อยๆนะแม่10 บาท เนี่ย อยากให้ทุกคนเห็นเยอะจังเลยอ่ะ หายังมาห้องปะ เห็นปะ อันนี้ยืมกรรไกรแป๊บหนึ่ง กรรไกรเจ้าของนี่พี่น้อง นี่ เห็นชัดขึ้นไหม เออดูดีดูดี <laughs> มากินต่อกันเลยจ้า เนี่ย ทอดไก่ จิ้มกับน้ำปลาร้าทุกคน แล้วก็เนี่ย ขนมจีน อร่อย ขนมจีนตรงนี้กับน้ำปลาร้าคือดีทุกคน ดีมาก <laughs> มันดีมาก เนี่ย เบิ้ง โอ้ดีใส่ตาซะเนาะ <laughs> ไม่ไปล้างตาก่อนมากินต่อได้เนี่ย ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะเนื่องจากใช้ส้อมลำก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็น ข้าวเหนียวก็ซื้อมานะทุกคน10 บาท ได้บอกคอรอนึงเนี่ย แล้วด้วยสาเหตุที่แบบไม่ค่อยได้ลงคลิปก็คือแบบ มันเที่ยวไปเที่ยวมานะทุกคน ตอนนี้เจ้าก็เรียนมหาลัยใช่ไหม อากาศเที่ยวเที่ยวกลับบ้านเที่ยวมาหอเที่ยวกลับบ้านมาหอ บสุประกาศแบบว่าอยากทำอยากทำก็อยากทำแต่มันไม่ถึก จังหวะมันไม่ได้ นะ มีกุ้งด้วย เห็นไหม กุ้งเป็นกุ้งเปลือกนิ่มๆนะทุกคน สุดยอด มะเขือเทศ หน้าเป็นมองคำ เช่นเดิม หน้าสด หลายคนอาจจะบอกว่านาเลนาดาม่าเสมอ อย่าแต่งอะไรเถอะ ถ้าอะไรไม่เคยเป็นสิว ผัก กะหล่ำ เด็กหลุดด้วยนะ แฮนดีหลายเนาะ การจัดวางตำแหน่งมันดูแบบ ดูไม่ค่อยชัดเนาะพี่น้อง มาเดี๋ยวจ้ะเนี่ย ข้าวปุ้น จุ่มลงไปเลยนี่เห็นปะ เห็นปะ สีปลาร้าเวลาที่มันโดนข้าวปุ้นนะแบบ สุดยอด อันนี้จะเป็นข้าวโพด ปัง อร่อย ลูกชิ้น ได้กุ้งสองตัว มันอยู่นี่กับบ่จากสิบ่จากข้ามเสียอย่างเฮ็ดคลิปกินก็มีแต่ตำบักหุ่งพี่น้อง เพราะมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนี่เด้อ โอ้ยข้าวปุ้นเปื่อย ที่มันเปื่อยเพราะอย่างเพราะมันไม่ใช่เส้นสด มันเป็นแบบว่า แบบนี้ ที่แบบว่าเขาแพ็คมากนะจ๊ะ มันก็เลยแบบ โดนน้ำแล้วเปื่อยเลย มือลุยเลยล่ะ <laughs> เนี่ยข้าวโพดข้าวโพด เนี่ยแหละ สองสามมื้อมันอะ ข่าวคุณแตงโมน่ะแหม คุณนักแสดง สะเทือนจิตอยู่เด้ จักหยังเนาะ สังคมซุมื้อเนี่ย ช่วงวันแรกๆ น่ะจะแบบติดตามข่าว ฟีลเกาะติดสถานการณ์นะ จิตตกนำเลยเด้ เป็นห่วงช่วงแรกๆ ก็แบบว่า ที่เห็นข่าวช่วงแรกๆ น่ะ แต่ก็ตื่นประมาณ 6 โมง ตอนนั้นอยู่บ้าน เปิดแบบเปิดฟีดใน Facebook ขึ้นมา มันก็ เอ้า เกิดอีหยังขึ้นกับลาว เพราะเหมือนกับว่า ปีนี้อะไรอะไรของนางทุกอย่างมันเหมือนจะดีขึ้น แต่ก็มีแบบว่ามารผจญเนาะ เออ โดนมารผจญ แล้วก็มันรอดูว่ารูปคดีในอนาคตต่อไปมันจะเป็นยังไง เรามารอเบิ่งแบบปัจฉิมบทของคดีนี้ว่ามันสิเป็นจั่งใด รับบ่ไหว เนี่ย หนังไก่ ชุบน้ำปลาร้า เป็นปลาวุ้นจิ้นละมีสามตา สิวขึ้นหน้าผาก ในหัวตอนนี้เนี่ย คิดอะไรว่าจะทำเยอะมากนะ คลิปรีวิว แล้วก็รีวิวแคล รีวิวของที่สั่งมา เยอะมากแต่ยังไม่ทำ ฝากติดตามด้วยนะคะ อิ่มละ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊ด้วยเด้อบ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า